วันนี้เราจะมาหาคำตอบกับการเรียนรู้ในหัวข้อ การพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดกันค่ะ
ดีเลยครับ สมาชิกนาแปลงใหญ่ของเราทุกคนจะได้เกิดความเข้าใจและให้ความสำคัญกับคุณภาพผลผลิตข้าวมากยิ่งขึ้นครับ
ไหน สมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่ของเราคนไหน รู้จักหรือเคยได้ยินข้าวที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ไหมครับ
อืม เคยได้ยินจ้ะ แต่ไม่รู้จะต้องทำยังไงอ่ะ
ผมเคยได้ยินว่ามันยุ่งยากนะ กว่าจะได้มาตรฐานรับรองมาได้เนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่เราทุกคนจะต้องใส่ใจในการผลิตข้าวของเราให้มีคุณภาพที่เหมาะสม ตามเงื่อนไขมาตรฐานที่กำหนดครับ
การผลิตข้าวที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น จะมีกองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวจากกรมการข้าว เป็นหน่วยงานที่ให้การรับรองมาตรฐานข้าว กลุ่มข้าวทั่วไปจะมีมาตรฐานการตรวจสอบดังนี้ มีข้าวพันธุ์อื่นปนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีข้าวเมล็ดแดงปนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการสีได้ปริมาณต้นข้าวและข้าวเต็มเมล็ดไม่น้อยกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มข้าวหอมมะลิไทยจะมีมาตรฐานการตรวจสอบดังนี้ มีข้าวพันธุ์อื่นปนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีข้าวเมล็ดแดงปนไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการสีได้ปริมาณต้นข้าวและข้าวเต็มเมล็ดไม่น้อยกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต้องบอกว่าในกระบวนการผลิตข้าวให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี นั้นก็เพื่อมุ่งหวังให้เกษตรกรอย่างพวกเราทุกคนที่ทำหน้าที่ผู้ผลิตนั้นปลอดโรค ส่วนผู้บริโภคปลอดภัย เป็นการสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน ภายใต้ข้อกำหนด เจ็ด ข้อ คือ หนึ่ง แหล่งน้ำจะต้องมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนวัตถุอันตราย กรณีจำเป็นต้องใช้ จะต้องมีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าน้ำนั้นได้ผ่านการบำบัดน้ำเสียมาแล้ว และสามารถนำมาใช้ในกระบวนการผลิตได้ หากอยู่ในสภาวะเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนวัตถุอันตราย ให้เก็บตัวอย่างน้ำอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ในระยะเริ่มจัดระบบการผลิต ส่งห้องปฏิบัติการของทางราชการ หรือห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรอง เพื่อวิเคราะห์การปนเปื้อนตามสภาพความเสี่ยงของแหล่งน้ำ โดยบันทึกรายละเอียดการเก็บตัวอย่างน้ำ และเก็บใบแจ้งผลการวิเคราะห์น้ำไว้เป็นหลักฐาน ควรมีการอนุรักษ์แหล่งน้ำและรักษาสภาพแวดล้อมสำหรับการทำนาข้าวอย่างต่อเนื่องครับ สอง พื้นที่ปลูกจะต้องไม่มีวัตถุอันตรายที่ทำให้เกิดการตกค้างหรือปนเปื้อนในนาข้าว สาม การใช้วัตถุอันตราย ห้ามใช้สารเคมีต้องห้ามตามประกาศของกรมวิชาการเกษตร หากเป็นสารเคมีทั่วไป การใช้และการเก็บรักษาจะต้องป้องกันการเกิดอันตรายต่อผู้ใช้และผู้อื่น สี่ การจัดการคุณภาพในกระบวนการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยว โดยการป้องกัน ควบคุม ดูแลรักษา และป้องกันกำจัดศัตรูข้าว เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ห้า การเก็บเกี่ยวข้าวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว จะต้องเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสม โดยเก็บเกี่ยวที่ระยะเวลาเมื่อรวงข้าวมีอายุ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบห้า วัน หลังวันออกดอก จะต้องลดความชื้นของข้าวเปลือก สำหรับการซื้อขายต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเก็บรักษาต้องไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หก การขนย้าย เก็บรักษา รวบรวมผลิตผล สถานที่ อุปกรณ์ ยานพาหนะ จะต้องสะอาด ป้องกันการปนเปื้อน ไม่มีผลต่อคุณภาพของผลผลิต เจ็ด การบันทึกข้อมูลและการจัดเก็บข้อมูล จะต้องจดบันทึกข้อมูลการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอและครบถ้วนครับ
ฟังดูแล้วก็ไม่น่าเกินความสามารถของพวกเราที่จะพัฒนาผลผลิตให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี ใช่ไหม
ใช่
และจะต้องทำยังไงให้ผลผลิตจากนาแปลงใหญ่ของพวกเราได้รับใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี
เจ็ด ขั้นตอนในการขอใบรับรองการผลิตข้าวที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี มีดังนี้ครับ หนึ่ง สมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่หน่วยงานในพื้นที่ดังนี้ ศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัด สอง เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมจากศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ สาม เกษตรกรจะต้องบันทึกข้อมูลและปฏิบัติตามข้อกำหนดของการผลิตข้าว จี เอ พี สี่ เกษตรกรรับการตรวจประเมินเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ ห้า ผู้ตรวจประเมินเข้าตรวจตามข้อกำหนดของมาตรฐานข้าว จี เอ พี หก คณะกรรมการทบทวนพิจารณาตัดสินใจให้การรับรอง เจ็ด หากผ่านการรับรองจากคณะกรรมการ ทางกรมการข้าวจะออกใบรับรองให้เกษตรกรผู้ได้รับการรับรอง เพียงเท่านี้กลุ่มนาแปลงใหญ่ของเราก็จะมีใบรับรองการผลิตข้าวที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี แล้วครับ
นอกจากการผลิตข้าวให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี แล้ว ทุกคนรู้ไหมคะว่ายังมีอีกหนึ่งมาตรฐานการพัฒนาคุณภาพข้าว ที่กำลังขยายความต้องการซื้ออย่างต่อเนื่อง ในตลาดธุรกิจข้าว เนื่องจากผู้บริโภคหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น
ข่อยฮู้ข่อยฮู้อันที่เพิ่นเอิ้นว่าออเออ เอออ
อ๋อ ออร์แกนิก
ออร์แกนิกสละสละ
ข้าวอินทรีย์หรือ Organic Rice คือผลิตผลและผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ที่ได้จากการผลิตภายใต้ระบบการผลิตข้าวอินทรีย์ ซึ่งเป็นวิธีการผลิตที่ไม่ใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์ต่างๆในทุกขั้นตอนการผลิต ส่งผลให้ผู้บริโภคมีสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเพื่อให้เกิดความมั่นใจและเชื่อถือในระบบการผลิตข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวจำเป็นต้องผ่านการตรวจสอบและรับรองจากหน่วยตรวจสอบที่ได้มาตรฐาน เช่น มาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์หรือมาตรฐานออร์แกนิกในระดับสากล หลักการผลิตข้าวอินทรีย์ ที่ดินอยู่ในสภาพที่ดีปลอดภัยจากแหล่งมลภาวะ ใช้พันธุ์ที่ปราศจาก จี เอ็ม โอ และการฉายรังสี ไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ในทุกขั้นตอนของการผลิต กระบวนการผลิตต้องไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนของสารต้องห้ามและสารเคมีสังเคราะห์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพ ขั้นตอนการผลิตข้าวอินทรีย์ หนึ่ง พื้นที่ปลูก การเลือกพื้นที่ ทราบประวัติการใช้พื้นที่ อยู่ห่างไกลแหล่งมลพิษ มีความเหมาะสมต่อการปลูกข้าว มีแหล่งน้ำสะอาด ดินมีความอุดมสมบูรณ์ การวางแผนจัดการฟาร์ม การวางแผนการป้องกันสารปนเปื้อน จากแปลงข้างเคียง จากเครื่องมืออุปกรณ์และการขนส่ง การวางแผนจัดการการผลิต เลือกฤดูปลูกที่เหมาะสม เลือกระบบปลูกที่เหมาะสม เลือกใช้วัสดุและปัจจัยการผลิตที่สอดคล้องกับมาตรฐาน สอง การคัดเลือกพันธุ์ข้าวและเมล็ดพันธุ์ข้าว เป็นพันธุ์ข้าวที่เจริญเติบโตดีและผลผลิตดี เมล็ดพันธุ์ได้มาตรฐาน ผลิตโดยระบบเกษตรอินทรีย์ ปราศจากโรคแมลงและเมล็ดวัชพืช มีคุณภาพตรงต่อความต้องการของตลาด สามารถให้ผลผลิตสูงในสภาพที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำปานกลาง ต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชสำคัญในพื้นที่ ในกรณีที่ปลูกปีแรกและไม่สามารถหาเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ได้ อนุญาตให้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวปกติ สาม การจัดการดิน ไม่เผาตอซังฟางข้าวและเศษวัสดุอินทรีย์ในแปลงนา เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน โดยการปลูกพืชตระกูลถั่ว เช่น ถั่วเขียว ถั่วพร้า สโหน ปอเทือง เป็นต้น การปลูกพืชหมุนเวียน ควรวิเคราะห์ดินนาทุกปี แล้วแก้ไขความเป็นกรดด่างให้เหมาะสม สี่ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด และปุ๋ยน้ำหมัก ใช้อินทรีย์วัตถุจากธรรมชาติบางอย่าง ทดแทนปุ๋ยเคมี ห้า การเตรียมดิน ไถดะ เป็นการเตรียมดินขั้นแรกโดยไถกลบฟาง ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และวัชพืชอื่น ไถแปลเพื่อให้ดินร่วนซุย และย่อยก้อนดินให้มีขนาดเล็กลง คลาด เพื่อปรับพื้นที่ดินในแปลงนาให้เรียบเสมอกัน ซึ่งทำให้ปักดำได้สะดวกขึ้น หก การจัดการน้ำ ควบคุมการให้น้ำอย่างพอเพียงสำหรับการปลูกข้าวน้ำลึก ห้าถึงสิบ เซนติเมตร และระบายน้ำออก สิบถึงสิบห้า วันก่อนเก็บเกี่ยว ป้องกันการปนเปื้อนสารเคมีจากแปลงนาข้างเคียง ควรทำคันดินให้กว้างไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร ควรปลูกไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นบนคันนา เจ็ด การจัดการวัชพืช ห้ามใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชทุกชนิดในแปลงนา หรือคันดินข้างแปลงนา ใช้วิธีเขตกรรม คือการไถการปลูก โดยวิธีปักดำและการควบคุมน้ำ ใช้วิธีการถอนด้วยมือหรือการเกี่ยว การเลี้ยงปลาในนาข้าว เช่น ปลานิล ช่วยกำจัดผักบุ้งนาได้ แปด การจัดการศัตรูพืช ห้ามใช้สารเคมีสังเคราะห์ทุกชนิด ใช้ข้าวพันธุ์ต้านทาน รักษาสมดุลการเกษตรและเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ใช้วิธีกลหรือสมุนไพรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ปรับปรุงบำรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุเพื่อให้ต้นข้าวแข็งแรง เพื่อไม่ให้โรคและแมลงทำลายได้ง่าย เก้า การปลูกข้าว การปักดำ ปักดำเป็นแถว ระยะห่างของการปักดำ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร หรือ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร สามถึงสี่ ต้นกอ การทำนาหว่าน วิธีหว่านน้ำตม เหมาะกับการทำนาในนิเวศนาชลประทาน โดยเฉพาะในกรณีที่ต้องทำนาล่าช้ากว่าปกติ หรือมีปัญหาด้านแรงงาน วิธีหว่านข้าวแห้ง เหมาะกับทำนาในนิเวศนาน้ำฝน โดยเฉพาะพื้นที่นาลุ่มและวัชพืชน้อย วิธีโยนกล้าเป็นการทำนาแบบใหม่ที่สามารถนำมาใช้แทนการปักดำ ตกกล้าในกระบะเพาะกล้าที่มีลักษณะเป็นหลุม กล้าข้าวที่มีอายุ สิบห้า วัน โดยโยนการปลูกข้าวให้สูงกว่าศีรษะ ต้นกล้าจะพุ่งลงโดยใช้ส่วนรากที่มีดินติดอยู่ลงดินก่อน สิบ การเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวระยะพลับพลึงเป็นช่วงที่เหมาะสม และนวดลดความชื้น ทำความสะอาดเมล็ด สิบเอ็ด การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ลดความชื้นให้ต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นำเมล็ดข้าวไปเก็บรักษาในยุ้งฉาง หรือใส่ในภาชนะที่แยกต่างหากจากข้าวที่ผลิตโดยวิธีอื่น สารที่ใช้ในทุกขั้นตอนต้องเป็นสารจากธรรมชาติ หรือสารที่อนุญาตตามมาตรฐาน จัดการโรงเก็บต้องสะอาด มีอุปกรณ์ที่เหมาะสม มีการป้องกันนก หนู แมลง โดยวิธีกล กายภาพ หรือใช้สารที่อนุญาตตามมาตรฐานเท่านั้น ใช้วัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม สิบสอง การแปรรูปและการบรรจุหีบห่อ วัตถุดิบต้องมาจากผลิตผลอินทรีย์ ต้องแยกสีต่างหากจากข้าวทั่วไป โดยทำการใช้ข้าวเปลือกอินทรีย์สีล้างเครื่อง หากมีการผลิตแบบคู่ขนาน คืออินทรีย์และไม่ใช่อินทรีย์ ให้แปรรูปผลิตภัณฑ์อินทรีย์ก่อน มีระบบแบ่งแยกและระบบชี้บ่งอย่างชัดเจน ใช้สารเติมแต่งและสารช่วยกรรมวิธีการผลิตตามมาตรฐานกำหนด
ดังนั้นการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐานตามความเหมาะสมของระบบนิเวศการปลูกข้าว ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และเป็นการเตรียมการในระยะยาว ที่เรามีเป้าหมายการส่งออกในต่างประเทศตามมาตรฐานของสากลครับ สำหรับตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้การพัฒนาผลผลิตด้วยนวัตกรรม เพื่อสร้างแบรนด์ให้มีมูลค่าเพิ่มและมีคุณภาพ
ติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ